สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะฮะ
อันนี้คือเปิดแล้วไหมอ่ะอ่ะสวัสดีผู้ชมทางบ้าน
อันนี้คือเปิดแล้ว นะฮะสวัสดีครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมฆาพาเพลินนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัด
ลำปาง
ลำปาง แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งหมด
สองคน
สองคนนี่
ซึ่งเป็นคนหนึ่งคนแล้วก็เป็น
เป็นผีอีกหนึ่งคน อ่ะแขกรับเชิญคนแรกกันแนะนำตัว
อ่าก็ชื่อชามนะครับ ก็อยู่จังหวัดลำปางก็เป็นเพื่อนกับเมฆ
อ่ะก็แนะนำตัวผมอีกทีครับผมชื่อเมฆนะครับผมวันนี้วันนี้จะมาพาทุกคนเที่ยวลำปางแล้วเราจะมาดูกันว่าหนึ่งวันในลำปางเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างมันก็จะไปเรื่อยหน่อยๆเนาะคือเราจะไปเรื่อยๆเราไม่ได้มีแผนอะไรสักอย่างเลยเราจะมา
ใช่
ด้นสดที่นี่แล้วก็จะไปแบบเรียวๆด้วยกันเนาะแต่ตอนเนี้ย ก่อนที่เราจะเริ่มจริงๆจังอ่ะเราต้องไปรับ ผีพี่
ฮัลโหลเสร็จหรือยังเนี่ย
เออแล้วอยู่ไหนอยู่หน้านี่นะครับ
โอ้อยู่ตั้งหน้านี่แล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวลงไปก็กามแน่มาบ้าพึ่งมาบอก
อ๋อแต่กี้บอกว่าอย่างเหรอแป๊บเดียว
ตัดนะ
เออ เร็ว เร็วเร็วอุตส่าห์มารับสมาชิกเข้าทีมนะเนี่ย มาเร็ว มาแนะนำตัวก่อน
มาแนะนำตัวเข้ากล้องก่อนอย่าเพิ่งหนี
สวัสดีค่ะ ชื่อแมนนี่ค่ะ
น้องชื่ออะไร
แนะนำตัวว่ามาจากประเทศไหน เมียนมาค่ะ ข้ามมาแบบผิดกฎหมายนะคะ
ลักลอบกัน
ลอยกระมังมาค่ะ ไส้แดง ตอนนี้เราอยู่กันที่
Ratio หนึ่งจุดหนึ่งห้า
อ่า
ครับผม
เออ
มันก็เป็นร้านกาแฟเนาะที่เราพูดกันไว้เมื่อกี้ว่าเราจะมาร้านกาแฟก่อนก็เป็นร้านที่เลือกมาทั้งหมด
สิบห้ากว่าล้าน
จากทั้งหมดสิบห้าล้านกว่า
จากจากที่เมฆดูในอย่างเหรอ
ๆดูในในเพจรีวิว
ในอ่าโอเคในเพจรีวิว
เนาะ
อันนี้ก็เป็นร้านแรกเลยก่อนที่ขึ้นมา
นี่ก็ใช่ใช่นี่เป็นร้านแรกที่ขึ้นเป็นร้านที่น่าสนใจเนาะรีวิวดีก็เลยก็เลยมาดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วกัน
ใช่ อ่ะ
ถือว่ามาเที่ยวด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า
ลุย
ดูเมนูกัน
นี่ไง
ก็เป็นเมนูทั่วไปเนาะก็จะเราจะมาดูกันแต่ส่วนตัวผมชอบกินคาปูชิโน่อยู่แล้วดังนั้นผมจะสั่งคาปูชิโน่เย็นหวานน้อยเนาะ
เออ อ่ะถ้าสมมติว่านี่นี่จะลองกินแบบกาแฟเมฆแนะนำเป็นกาแฟอะไรให้เพราะว่านี่ไม่ค่อยทานกาแฟเท่าไหร่
ถ้าไม่ชอบไม่ค่อยทานกาแฟแนะนำให้กินแบบอ่อนๆก่อนพวกแบบคาปูลาเต้อย่างเงี้ยจะกินง่ายกว่าเพราะถ้าเกิดไปกินพวก
โอเคจัดไป
cold brew มันจะแบบมันกาแฟ pure มันจะอันนั้นกว่า
ได้ได้จัดไปเลย
เนาะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวลองมาดู
จัดไปเลยหนึ่ง
คือกาแฟมัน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 ไม่ตายตัวจริงๆนะอย่างที่เราทำเนี่ยทำพวกเนี้ยที่จริงอะเราเอาเราจะไม่ต้องสกัดสองช็อตก็ได้แต่จริงๆเราอยากจะหาจุดเด่นของมันเฉยๆแต่มันก็มันก็ออกนะมันก็มันก็เห็นได้ชัดมันก็ฟ้องว่าถ้าเราดึงออกมาทีเดียวจบมันก็เป็นรสชาติทั่วไปที่เราหาได้ถ้าเราดึงออกมาสองรอบเนี่ยมันเปลืองเรานะผู้บอกเลย
สรุปแล้วก๋วยเตี๋ยวเหรออันนี้ก็รอไปละ
นี่ก็เกินชั่วโมงแล้วเนาะ
<laughs>
คาปูชิโน่แก้วแรกกำลังมานะฮะ
มาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งละเดี๋ยวซูมเวลาไปที่ซูมไปที่นาฬิกา
ซุปเปอร์ซุปเปอร์นิกาคือพี่เขาพี่ถีพี่ถันพี่ถีพี่ถันมากในการแบบ
ก่อนว่าทำไมมันถึงนาน พี่พีพี่ทันใช่
แยกกาแฟออกเป็นหัวกับหางเนาะเพื่อเลือกใช้สิ่งที่แบบเขาคิดว่าดีที่สุด
ใช่ รสชาติมันจะได้แบบคงที่ตลอดเวลาคนมากิน
ใช่ อย่าดูเขากำลัง
เพราะมันมีมันอาจจะเป็นเมนูของเขาก็ได้หรอพวกซีซอส
เราลองมาชิมกันดีกว่าว่าแก้วแรกที่สั่งมา
อร่อยเลย
คาปูชิโน่จะเป็นยังไงเนาะ
อืม
อาจจะเป็นเมนูของเขา
ชอบ
ดีชอบ
ได้ชอบมากเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบกินกาแฟคั่วอ่อนอยู่แล้วซึ่งคั่วอ่อนมันจะมีความเปรี้ยวมันจะมีความเปรี้ยวตลอดแต่ถึงแม้คาเฟอีนมันจะสูงนะแต่นี่ชอบกินดังนั้นโอเคถือว่าผ่าน
อืม ผ่าน
สิบคะแนน
สิบคะแนนแล้วพี่เพลสิบคะแนนแล้วนะเปิดเปิดบอก
ก็ถือว่าเป็นร้านที่ดีเราบอกความความหมายของชื่อร้านก่อน ratio หนึ่งจุดหนึ่งห้า เขาบอกว่ามันเป็นอัตราส่วนกาแฟเนี่ยต่อน้ำเนาะก็คือมันก็เป็นอัตราส่วนนี้
กาแฟหนึ่งส่วน
กาแฟหนึ่งส่วนกับน้ำสิบห้าเนาะมันก็จะได้กาแฟที่ที่ทางร้านต้องการทีเนี้ยมันพิเศษตรงไหนเราไปคุยพูดคุยกับเจ้าของร้านมาเขามี
น้ำสิบห้า
signature ของร้านนี้ความจริง signature มันก็ไม่ได้เรียกว่า signature มันเรียกว่าเป็นวิธีการทำของร้านมากกว่าที่เขาจะแยกกาแฟออกเป็นหุ่นส่วนหัวกับหางแล้วเขาจะใช้แค่ส่วนหัวเท่านั้นเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในนี้เท่านั้นนะแล้วเขาก็เอาส่วนหางทิ้งไปเลยเพราะเมื่อกี้มีแกลลอนทิ้งอยู่ข้างๆด้วยเนาะเออถามว่าทำแล้วมันได้อะไรก็จะได้กาแฟที่เป็นคุณภาพของส่วนหัวจริงๆซึ่งของเขาอ่ะจะเป็นกาแฟที่ออกค่อนข้างเปรี้ยวสำหรับใครที่ชอบกินคั่วอ่อนอ่ะร้านเนี้ยก็น่าจะยืนหนึ่งแถวนี้จริงๆเพราะส่วนผมตัวตัวตัวผมมาจากเชียงใหม่ผมก็คิดว่าร้านนี้ก็ค่อนข้างอร่อยเลยเพราะผมชอบกินกาแฟเปรี้ยวอยู่แล้วถ้าผมให้เก้าส่วนสิบ
คะแนน เก้าส่วนสิบเลย
หักไปหนึ่งเพราะหวานไปนิดนึงแต่อาจจะอาจจะลืมลืมสั่งว่าหวานน้อยไม่เป็นไรให้อภัยกันได้แต่ถือว่าด้วยตัวคุณภาพถือว่าโอเคแล้วราคาไม่แพงแก้วเจ็ดสิบบาท
โอเค
กับการที่เขาแบบค่อยๆทำเป็น slow bar คือการทำช้าๆทำมือถือว่าถูกนะจริงๆ อืม
บรรยากาศร้านเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะถึงร้านจะไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามันก็ดูเรียบง่ายเป็น minimal style ดี มีมุมให้ถ่ายเล็กๆหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวเราเราแปะรูปให้ดู
แปะรูปให้ดู
มีมุมถ่ายรูปเล็ก ๆ ข้างหน้า ถ้าใครจะมาตรงนี้ก็ แวะเวียนมาได้มาอยู่ตรงไหนครับชาม
มันอยู่แถวอ่าสะพานท่ามะโอใช่สะพานท่ามะโอแล้วมันจะอยู่ข้างๆวัดของสถาอ่าสะพานท่ามะโอ ก็คือถ้าสมมติว่าออกมาจากทางสะพานท่ามะโอใช่ไหมก็เลี้ยวขวาเลยมันจะอยู่ซ้ายมือ ใช่ โอเค
แวะมาได้ร้านมันจะหายากนิดนึงเพราะว่าร้านมันจะมีล็อกเดียว แต่รับรองคุณภาพดีจริง ๆ ถือว่าประสบความสำเร็จในที่ที่แรกเนาะ
เออ
เดี๋ยวเขาจะไปเจอกันว่าที่สองจะไปไหน
เออ
น่าจะไปกินข้าวแหละเนาะเดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าไปเจอกันที่ไหนนะ
เออ ครับ
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ห้าแยกเนาะ
คืออร่อยที่สุดสำหรับนี่
อร่อยที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ถ้าถ้าข้าวมันไก่
ยืนยันโดยเจ้าแม่ข้าวมันไก่
เจ้าแม่ข้าวมันไก่
เจ้าแม่ข้าวมันไก่
เจ้าแม่ข้าวมันไก่แนะนำหน่อยว่าทำไมร้านนี้ถึงอร่อย
เพราะว่าเขาอยู่มานาน
เขาอยู่มานานและหนึ่ง
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่เช้าละ
ตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ปิด
จน ตั้งแต่บ่ายยังไม่หมด
ยังไม่หมด <laughs> แรงอ่ะ เอาจริงๆร้านนี้อร่อย
มุก อร่อยคือเคยมากินรอบนึงแล้วเคยมา
อร่อยอร่อย
เคยมากินรอบนึงแล้วใช่ป่ะ
กินเคยมากินรอบนึงแล้วอร่อย
โอเค
เดี๋ยวเรามากระโดดอีกรอบกันตอน
ตอนที่ข้าวมันไก่มา
ข้าวมันไก่มา อ่ะแล้วครับผมก็วันนี้ก็ข้าวมันไก่ต้มทอดเนาะ อร่อยไม่อร่อยก็ไปลองชิมกันเองแล้วกัน
โอเค
โอ้ยขอโทษนะครับขอโทษ
โอ้ย อ้าว มึงจะไปไหนเนี่ย
ฮักจัง
เฮ้ย
ฮักมัน
เฮ้ย
ฮักกัน
เฮ้ย
ฮักคราม
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว ก็วันนี้สวัสดีครับเราก็มาต่อจากเมื่อกี้เมื่อกี้เราไปไหนมา
ใช่ ไป ร้านไหนวะ
ซิโอร้านกาแฟร้านแรก
หนึ่งจุดสิบห้า
หนึ่งจุด หนึ่งจุดสิบห้า
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่
นี่เลย
แท้แดม
เนาะ ก็บางคนถามว่ามึงจะแดกกาแฟทั้งวันไหม
เออ
ก็ตามนั้นแหละเนาะ
เอาจริงๆเมฆก็คือเป็นสายกินกาแฟอันนี้อันนี้ไม่ค่อยกินอยู่แล้วแต่ก็มาส่งแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวเมฆก็จะเลี้ยงเรา
เป็นสายกินกาแฟอยู่แล้ว แต่ว่าได้ว่าจะลองไปสั่งเมนูอื่นที่ไม่ใช่กาแฟบ้างแต่ก็ไม่รู้เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนแล้วกันเช่นอะไรดี
เช่น แมงสาบปั่นหนึ่ง
อืม
ตะขาบปั่นสอง และก็
อะไรอีกอะ
ไม่มีละไปเลย
ไป
หนึ่งสองสามสวัสดีครัับ
ดีคร บค่ะเจ้าของร้านชื่ออะไรครับผม
อันนี้ เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
ใบบุญ
หนูทุกคนชื่ออะไรนะ
ใบบุญ
อันนี้ชื่อร้านว่า
ใบบุญ
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่าอะไร
น้ำทาง
ฮักคาม
ฮักคามเปิดมาได้กี่เดือนละ
โอ้
สิบ
จริง
ปี
สิบปีจริงเหรอสิบปีถึงเหรอ
สิบปีเลยเหรอ
สิบปีถึงเหรอเอาใหม่คิดใหม่เลย กี่ปี
หกปี
หกปี
หกปีร้านนี้เปิดมาหกปีแล้วเนาะ
อะไรอร่อยที่สุดในร้าน
อืม คาปูชิโน่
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 ชอบกินเหรอ
หึ
อืมชอบกินอะไร
เห็นลูกค้าสั่งบอก
อ๋อเห็นลูกค้าสั่งบ่อย
อ๋อลูกค้าสั่งคาปูชิโน่บ่อย แล้วขนมขนมอันไหนอร่อยสุด
ขนมอะไร เร็วให้ให้ present เลย
เนี่ย
ชีส
ชีสแบบแบบที่พี่กินปะ
ชีสอันนี้หรือเปล่า
แบบที่พี่ใช่เนาะอร่อยเนาะ
อ๋อ
จู
ไปส่งไป โอ้ย
เออ หมุนตัวได้ยังหมุนตัวได้ยัง
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ย ขอบคุณค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
เฮ้ย
เอาเราบอกเราบอกเราบอก
ไข่ไข่โจ๊กอ่ะ ใช้ช้อนค่ะ
ช้อนช้อนช้อน ดูดูช้อนเขาสิดูสิ อันนี้ทำมาจาก
หรูหราหมาเห่ามาก
อ่าทองคำเปลว
ทองคำเปลว
ตอนนี้เราก็สั่ง ชาเขียวมัทฉะเนาะ ก็คือเปลี่ยนอารมณ์บ้างเพราะว่ากินกาแฟมาแล้วคือมันเข้มเข้มเกินคาเฟอีนมันจะจะอ้วกแล้วตอนนี้ก็เลย
ร้านนี้ร้านสุดท้ายแล้วเนอะ
ร้านนี้จะเป็นร้านสุดท้ายของวันนี้ละเนาะที่เป็นคาเฟ่ ตอนนี้ก็อ่ะเราอยู่ที่ร้านที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือร้านฮักคราม
ถูกต้อง เรา ใช่ฮักคามเมนูแรกที่เราจะแนะนำคือ กระบองเพชร
กระบองเพชรซึ่งตัวเนี้ย ขนจะไม่หวานมาก
เดี๋ยวเราลองชิมกันเลย
ได้ชาม เป็นยังไงบ้างแก
อร่อย
หมายถึงกระบองเพชรอร่อยเหรอ
คัดเอาไปมาสัมภาษณ์เมฆว่า ร้านที่สองเมฆรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นครั้งแรกที่เพิ่งเห็นร้านนี้
อ่ะฮะ
ซึ่ง ตั้งแต่ตอนขับรถผ่านมาละมีความรู้สึกว่าร้านนี้มีความดึงดูดเบาๆด้วยการดีไซน์ต่างๆเห็นไหมดูเห็นเห็นจากโต๊ะเขาไหมเห็นช้อนอะไรต่างๆอย่างเงี้ย นะมันมีความ something อ่ะดูดิทั้งร้านเขาตกแต่งไปด้วยอะไรที่มันดูแบบแบบ อารยธรรมเบาๆถูกเนาะ
ถูก
ซึ่งตัวร้านก็คือไม่ได้ใหญ่มากถึงแม้ไม่ได้มีมุมให้ถ่ายรูปมากแต่ว่าโดยรวมมันออกมาค่อนข้างสวย ก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ใครอยากจะมาแบบชิลๆมาแบบเล่นๆคนเดียวแกล้งๆก็ก็ดีก็คือมาได้มาแบบแกล้งๆแกล้งๆแวะมาได้
แกล้ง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 มา เอาจริงๆนี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันก็ ปกติอย่างว่าก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศร้านมันก็โอเคถ้าเราชมชมไปรอบๆเราก็จะเห็นท้องถนนเราก็จะนั่งดูรถขับผ่านไปมาอะแพนไปหน่อย
อืม เนาะ แทนไปค่ะ
แพนไปหน่อย อ่ะแพนกลับมา มุมหน้าบ้าน มุมหน้าบ้าน
ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ปารีสเบาๆนะสัน
ถูกต้องอีกสักพักนึงเดี๋ยวเราจะพาเมฆนั่งรถม้าเตรียมจอดรอแล้ว
นั่งรถมา ก็คือ brief มาไม่เขาจอดอยู่แล้ว
คือ
อีสัส
คือเอาจริงๆรายการไม่มีสาระ
อ่ะเข้าสู่หมวดอันนี้ก่อน
อ้าว
ว้ายเหี้ย
รสชาติเป็นยังไงมั่ง
โอเค
อ่ะมา present
ด้วยความเป็นมัทฉะเนาะ มันก็จะมีความแบบเม็ดเม็ดอะ
อืม
อธิบายไม่ถูก มีความเข้มๆมีความ
อร่อยไหม
มีความเด้าลิ้นเบาๆอร่อยอร่อย
อร่อยก็อร่อยอันนี้อันนี้อันนี้คือฝั่งอาหารมาล่อหนู
อืม
อันนี้มึงอันนี้มึงสั่งอะไรมา
ไม่อันนี้มันเป็นเทรนด์ใหม่ ไม่เห็นตามเอาไปเห็นตามไปเฟซบุ๊กคือกินไม่ได้
เอามาโชว์เฉยๆกินไม่ได้เอามาโชว์เฉยๆ
กินไม่ได้กินได้
กินได้เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูว่า
อ่ะ คือก็ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไร
รสชาติมันอะไรเดี๋ยวก่อนกูต้องหารไหม
อ่ะลองดูนะ ไม่ต้องนี่จ่ายให้หนึ่ง
อ่าไม่ต้องกูกินได้ แน่ใจ
เออหนึ่งสองไป
หนึ่งสองสามอ
อุ้ยื
มมัน
มันเป็นชีสเค้กไว้ข้างในแล้วมีความเป็นช็อกโกแลต
คุณนึกว่าไอศครีมมึง
ดูนะฮะ อ่ะกินพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
อ่ะดู หนึ่งสองสาม เฮ้ย
เฮ้ย อร่อยไหม
อร่อย
กูยังไม่ได้กินเลย
อ่า มึงอร่อย
อืม
จริงๆมันก็เหมือนไอศครีมป่ะ
เออคล้ายๆแต่ข้างในเป็นชีสเค้กมีช็อกโกแลตข้างในแล้วแบบข้างนอกเนี่ยมีความแบบ มึงเคยกินไอติม เค เอฟ ซี ไหมชุบช็อกโกแลต
อืมอืม
ใช่ไหมนะ เค เอฟ ซี ชุบช็อกโกแลต
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เป็นไงบ้างสำหรับร้านฮักคาม
ดี ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าบรรยากาศโอเค ของกินก็โอเคทั้ง น้ำเป็นเครื่องดื่มเพราะเรากินชาเขียวเนาะเราไม่ได้ลองกาแฟแต่ก็ถือว่าโอเค
ใช่ อ่า
ขนมเมื่อกี้ก็ถือว่าอร่อยเลยที่เราลองชิมไปราคาไม่ได้ปล้นมากราคาคือแบบ เมื่อกี้มัทฉะหกสิบเนาะ
ถูกต้อง
ขนมก็เป็นชีสเค้กที่แบบค่อนข้างดูน่าจะแพงแต่แค่แค่แปดสิบบาทอ่ะ
แปดสิบอ่ะ แต่ความอร่อยคือ
ถือว่าดีความอร่อยก็โอเคเลย
มากกว่าแปดสิบบาท
มากกว่าแปดสิบบาทแน่นอน
ใช่
ก็มามาลองกันได้นะเพราะร้านไม่ได้ใหญ่มากถ้าใครจะมาก็
อยู่ตรงข้ามตลาดอัศวิน
หาอยู่ตรงข้ามตลาดอัศวิน ก็อ่ะไม่มีอะไรละก็คือวันนี้ ก็กินคาเฟ่มาสองร้านแล้วก็แบบ
หวังว่าร้านสุดท้ายแล้วใช่ไหม
วันนี้เป็นร้านสุดท้ายแล้วไม่ไหว
แล้วเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงกลับละมึงกลับเชียงใหม่แล้วโอเค
ก็จะกลับเชียงใหม่เดี๋ยวจะกลับเชียงใหม่แล้วเนาะก็ไม่ไหวละ
โอเค
คือตอนนี้ในท้องมีแต่น้ำไม่หมด
โอเคงั้นก็เดี๋ยวขอส่งเมฆตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเราเราไม่ได้ไปส่งเมฆ
ส่งตรงนี้ครับ ไม่เป็นไรแก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงกลับเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไรเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะ
แล้วไว้เจอกันใหม่
อ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะ ไหนมึงว่ามึงกลับเชียงใหม่ไง
ก็กูหิว
กูก็หิว
กูก็เลยแวะมาที่นี่ร้านไคโด
ที่ ไคโด
ร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น ที่ค่อนข้างจะโด่งดังมากในจังหวัดลำปางนี่นะฮะก็คือ
เพิ่งเปิดได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วแต่ลูกค้าคือเยอะมาก
เปิดได้กันสองอาทิตย์ แน่ ดูสิ
เยอะมาก
แน่นขนาดไหนประตูปิดสนิทมาก เขาเพิ่งเปิด
จนแบบเราต้องจองคิว
เนาะอันนี้คือจองคิวนี่คือชามจองคิวให้
ใช่ ก็มันเป็นบุฟเฟ่ต์
มันเป็นบุฟเฟ่ก็คือมันเป็นอาหารญี่ปุ่นมันมีอะไรบ้างข้างในประมาณอ่ะ
ใช่ มันก็จะมีหอยนางรมก็จะมีแบบซูชิมีแบบเป็นพวกอ่า
หอยนางรม
ทาโกยากิหรือว่าแบบอาหารญี่ปุ่นทั่วไปอ่ะ
เป็น feel นั้น ก็คือมีครบ
ใช่ใช่ใช่
มีครบเนาะก็ถ้าใครที่ชอบแนวแบบญี่ปุ่นสไตล์อะไรเงี้ยก็คือห้ามพลาด
อ่าฮะ
ก็ถ้าได้แวะมาลำปางหรือได้แวะมาแถวนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแถวนะอ่า ตรงนี้เรียกว่าอะไร
อ่าอ่าอ่าแถวหน้าเทคนิค
แถวหน้าเทคนิคอ่ะเทคนิค
ใช่แถวหน้าเทคนิค
อ่า
ก็ มึงเลี้ยงกูใช่ไหม
ไม่ใช่ พี่แมน
ตากล้อง
ตากล้อง
ตากล้องเลี้ยงเรา
ตากล้องเลี้ยงอย่างนั้นตากล้องตามเขาลามาเลยครับ
โอเคลุยกัน
เอ้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะมีคนเปิดประตูให้ด้วย ปิดแล้ว
แดนแล้วนี่ก็คือ KAIDO บุฟเฟ่เป็น Japanese Buffet นะครับ ตอนนี้คือเราเลือกตัวที่เป็น all you can eat ก็คือกินได้หมดเลย จริงๆเขามีหลายคอร์ส มี สามเก้าเก้า มีบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย ก็จะได้พวกนี้ หรือเป็นคอร์สหลักก็จะแพงหน่อย เป็นซูเปอร์พรีเมียมหกเก้าเก้า หรือบวกอีก หนึ่งร้อย เพื่อจะได้ฟัวกรากับอุนิด้วยเนาะแต่ไม่เป็นไร วันนี้เรามาในงบที่ประหยัดดังนั้น เราเอา สี่เก้าเก้า พอ สี่เก้าเก้า ก็คือ สอง อย่างบวกกันก็คือใช้ทางหน้านี่เลยเนาะเมนูมันก็จะมีหลายแบบอ่านดูนี่อาจจะดูยากให้ดูรูปไปก่อน นี่ สายญี่ปุ่นคือห้ามพลาดจริงๆ คือมีตั้งแต่แบบซาชิมิมีซูชิหรือว่ามีของปรุงสุกหลายๆอย่างเลย ซึ่งตอนนี้พี่แมนกำลังทำการสั่งอยู่เนาะ ก็ อ่ะให้ทุกคนไปดูกันเองแล้วกันว่าเราสั่งอะไรมากินบ้าง เพราะถ้าให้พูดหมดเนี่ย เมื่อยแน่นอนเพราะมันเยอะจริงๆ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เนาะก็สำหรับวันนี้เดินทางมาสุดรายการแล้วเมฆาพาเพลินก็ขออนุญาตลาไปก่อนฝากติดตามอินสตาแกรมของอคุณพี่ชามด้วยเนาะแล้วก็ของผมแล้วก็ทั้ง
แปะมึงแปะให้กูตรงนี้นะ
อ่ะแต่ตรงนี้กับของ
Facebook ด้วย
Facebook ต่อเลยตรงนี้แล้วก็
อ่าเพจเชียร์ลีดเดอร์ด้วย
เพจให้หมดทุกอย่างเลย แล้วก็ ไอ จี ผมแล้วก็ฝาก subscribe ด้วยเนาะ
ได้
ถ้าอยากให้มีรายการนี้ อี พี ต่อไปถ้าวิว
ถ้า ถ้าวิวถึงสองล้าน
ถึง สองล้านเราก็จะทำต่อเป็น อี พีสองถ้าไม่ถึงก็ไม่ทำ
ใช่ พอถ้ามาถึงปันเลิก
เลิกเนาะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ก็ก็ขอบคุณไปก่อนนะโอเคเราจะมีท่าจบท่าที่หนึ่งนะทุกคนทำตาม
หนึ่ง
ยังไง
เอาอย่างสอง
สอง
สาม
สาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ลำระบำชาวเกาะเกาะจะจะ